สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีวิธีการทำน้ำซุปกระดูกหมูหรือเล้งนะคะ แบบง่ายๆ ให้ใสหอมอร่อยแล้วก็เปื่อยนุ่มไวมากๆเลย มาดูวิธีการทำกันเลยจ้า ซุปกระดูกหมูใสๆเราสามารถไปทำอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะใช้น้ำนะคะ 1.5 ลิตร แล้วก็ใส่กระเทียม พริกไทย รากผักชีลงไปค่ะ 3 อย่างนี้นะคะ จะทำให้น้ำซุปของเรามีความหอมอร่อยมากๆเลย นำกระดูกหมูหรือว่าในส่วนของเล้งนะจ๊ะใส่ลงไปวันนี้แม่ผึ้งใช้ 500 กรัมจ้ะ ใส่หอมใหญ่ลงไป 1 หัวเพื่อที่จะช่วยเพิ่มความหวานหอมอร่อยให้กับน้ำซุปจ้ะ ปรุงรสด้วยเกลือ 1 ช้อนชา และแล้วก็มาถึงเคล็ดลับที่ทำให้กระดูกหมูนะคะ เปื่อยนุ่มไวมากๆ แม่ผึ้งจะใช้ช้อนสแตนเลสจ้ะหรือว่าช้อนสั้นที่เราใช้ทานข้าวเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า 2-3 คัน ช้อนสแตนเลสจะช่วยนำพาความร้อนนะคะ ช่วยทำให้กระดูกหมูของเราเปื่อยนุ่มไวภายใน 20-30 นาที ในการต้มซุปกระดูกหมูให้ใสนะจ๊ะแม่ผึ้งจะใช้ไฟเบาแล้วก็ค่อยๆช้อนเอาฟองออก นี่จ้ะน้ำซุปกระดูกหมูของเรา หวานหอมใสน่าทานนำไปทำอาหารอร่อยทุกเมนูเลย แม่ผึ้งใช้เวลาต้มประมาณ 20 นาทีนะจ๊ะ กระดูกหมูของเราก็จะเปื่อยยุ่ยแล้ว เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าเปื่อยยุ่ยน่าทานขนาดไหน เนื้อนะคะ เปื่อยยุ่ยกำลังดีเลยค่ะ ถ้าใครต้องการเปื่อยอีกหน่อยก็ต้มประมาณ 30 นาทีนะจ๊ะ ถ้าท่านชอบนะคะ เมนูอร่อยพร้อมเคล็ดลับในครัวอีกมากมาย กดติดตามครัวแม่ผึ้งทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะจ๊ะ